ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอทุกครั้งว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงนะ ผมดูด้วยความตั้งใจดูตามหลักการไพ่นะ แต่อยากให้คุณผู้ชมดูด้วยความบันเทิง ดูด้วยความผ่อนคลาย คนดูช่องเราเยอะแยะนะนี่เป็นการดูพลังงานรวม การอ่านแบบ general reading การอ่านพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับนะแต่ละท่านมีพื้นดวงมีบุญต่างกันมาอ่ะก็ว่ากันไปนะ อยากให้ดูเป็นความบันเทิงนะครับผมนะดูสบายๆนะ ถ้าอยากดูให้ตรงกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะจะได้ตรงกับคุณมากยิ่งขึ้น คุณจะได้ตั้งคำถามเองเลือกไพ่เองนะครับผมโอเค วันนี้มาทักทายกันอาจจะดูแปลกตาสักหน่อยมาในชุดเต็มสูตรเลย เดี๋ยวเสร็จจากการถ่ายคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะไปธุระสำคัญนิดหน่อยอ่ะประมาณนี้นะก็แต่งตัวรอไว้เลยนะโอเค ส่วนวันนี้ก็มีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยแต่ จะเปลี่ยนจากกล่องพระสีต่างๆที่เคยใช้มาตลอด วันนี้จะเป็นองค์พระมาเลยนะ อาจจะดูยากนิดนึงในวิดีโอเพราะองค์ท่านเล็กนะ แต่ผมจะบอกให้กองที่หนึ่งจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ กองที่สองหลวงพ่อทันใจ กองที่สามพระไพรีพินาศนะครับ เลือกองค์ไหนก็ได้กองไหนก็ได้สักกองหนึ่งที่รู้สึกบุญสัมพันธ์รู้สึกถูกชะตาถูกใจรู้สึกเซนส์บอกว่าใช่อะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเลือกองค์ไหนก็แล้วแต่พุทธคุณเปี่ยมล้นแน่นอนครับผมไม่ด้อยไปกว่ากันนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้ความลุ้นความสนุกในการเลือกนะอ่าแต่ถ้าบอกว่าเลือกมาแล้วกองนี้อ่าความหมายไม่ตรงไม่ใช่อยากดูกองอื่นก็ได้หรือจะดูสามกองเลยก็ได้เพื่อความบันเทิงก็ยินดีนะครับไม่ได้มีกติกาข้อห้ามแต่อย่างใดลองเลือกดูนะครับหัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณอ่าณเวลานี้เลยณเวลาที่ดูคลิปเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณเดี๋ยวก็เลือกกองไพ่แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณไปดูกันเลยครับ โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ ผมตัดสินใจใช้ไพ่ห้าใบสำหรับหัวข้อนี้คุณได้ไพ่ Justice อืม The World หกไม้เท้า Strange อ่า The Judgment ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาว ขยายความอย่างกระชับได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณกองที่หนึ่งว่า ช่วงนี้คุณหย่อนยานเรื่องความยุติธรรมอ่าหมายความว่าไง หมายความว่าคุณอาจจะมีอคติกับบางอย่างบางเรื่อง มีอคติกับบางคนหรือเปล่า สายตาคุณเริ่มไม่ยุติธรรม คุณไปปฏิบัติลำเอียงกับใครหรือเปล่า คุณรักใครเป็นพิเศษเกลียดใครเป็นพิเศษหรือเปล่า คุณอคติกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งหรือเปล่านี่ คุณยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลหรือเปล่าอ่าลดลดลงมาหน่อยนะครับ ให้ใช้ชีวิตประจำวันการพูดการคิดการอ่านการกระทำใดๆก็แล้วแต่อย่าง เรียกว่าอืมให้มีความยืดหยุ่น อืม อย่าแข็งกระด้างเกินไปนะ รับฟังคนอื่นบ้างพูดให้น้อยฟังให้เยอะ อ่าหาข้อมูลเยอะๆก่อนตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นหาข้อมูลเยอะๆก่อนตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นย้ำเลยนะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเกิดอคติได้ง่ายเกิดความลำเอียงได้ง่ายเกิดความรักโลภโกรธหลงได้ง่ายนะรักโลภโกรธหลงได้ง่ายช่วงเนี้ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากเตือนคุณเรื่องนี้ย้ำเลย ระวังความรักโลภโกรธหลงระวังการอคติระวังการมองเหตุการณ์และตีความผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงระวังการเห็นผิดเป็นชอบนะแล้วก็ระวังการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลรับฟังคนอื่นเยอะๆหาข้อมูลเยอะๆก่อนตัดสินใจเชื่ออะไรนะ แล้วก็ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะ ฟังเยอะๆพูดน้อยๆอืมประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณดังกล่าวครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อณเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณผมตัดสินใจเลือกใช้ไพ่ห้าใบสำหรับคำถามหัวข้อนี้คุณได้ไพ่ Empress หนึ่งเหรียญอืม แปดถ้วย Temperance เจ็ดเหรียญ ชัดเจนคุณกองที่สองไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวนะเอากระชับกระชับเลยตรงไปตรงมาเลยคุณกองที่สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าช่วงนี้ คุณจะมีโชคดีก็ได้หรือโชคร้ายก็ได้จากผู้ใหญ่ผู้มีอิทธิพลเพศหญิงนะ ผู้หญิงผู้ใหญ่ให้ได้ทั้งคุณและโทษอ่ะผู้ใหญ่ผู้หญิงให้ได้ทั้งคุณและโทษอาจจะเป็นเจ้านายของคุณนะ ญาติผู้ใหญ่ คุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยาย ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณเอง ญาติผู้ใหญ่ของคู่ครองหรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่ลูกค้าที่มีวัยวุฒิสูงกว่าลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่กว่าโดยเน้นว่าเพศหญิง จะให้คุณให้โทษคุณได้ ถ้าคุณทำดีคุณทำถูกต้องคุณเข้าหาแบบถูกกาลเทศะ เขาก็จะให้คุณให้ประโยชน์คุณได้อาจจะให้โชคให้ลาภคุณได้ ให้คุณเลื่อนตำแหน่งได้กรณีเป็นเจ้านายนะให้คุณเติบโตก้าวหน้าได้ถ้าเป็นลูกค้าก็อุดหนุนคุณให้คุณได้กำไรงดงามได้ ถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ก็อาจจะมีทรัพย์สินมีเงินทองที่ให้คุณโดยเสน่หาได้อย่างมากมายเกินคาดแต่ถ้าคุณวางตัวไม่ดีถ้าคุณวางตัวไม่ดีคุณไปทำอะไรสักอย่างที่ขัดใจท่านนะ ก็อาจจะเกิดก็เรียกว่าทำยังไงได้อย่างนั้นเออ ย้ำเลยว่าถ้าคุณทำอะไรก็จะได้อย่างนั้นทำดีได้ดีทำพลาดก็จะโดนตำหนิหรือว่าโดนลงโทษอย่างแหม่แย่เลยล่ะ ผู้ใหญ่เพศหญิงให้ได้ทั้งคุณทั้งโทษระวังไว้ให้ดีประมาณนี้อย่าเกรงอย่าเครียดเกินกว่าเหตุไม่ต้องไปวิตกกังวลว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นหรือไม่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำดีอยู่แล้วนะ ความสำเร็จหน้าที่การงานเงินทองโชคลาภทั้งหลายจะเกิดกับคุณ มีแนวโน้มจะเกิดสิ่งดีมากกว่าตามหน้าไพ่ โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดมีบ้างแต่ไม่มากให้ระวังให้ดีก็แล้วกันอืมทำงานก็ขอให้รอบคอบใช้ชีวิตก็ขอให้อย่าประมาทนะจะทำไปไหนมาไหนทำอะไรนะพลังงานผู้ใหญ่เพศหญิงชัดเจนให้ได้ทั้งคุณทั้งโทษคุณกองที่สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณเรื่องนี้ช่วงนี้นะณเวลานี้พลังงานไพ่โดยปกติก็จะครอบคลุมช่วงหนึ่ง สอง สามเดือนอยู่แถวๆเนี้ยแหละอ่ะพลังงานสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆตามการกระทำของเราและตามพลังงานแวดล้อมของบุคคลหรือเหตุการณ์นั้นๆนะไม่ต้องไปปักใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่ต้องกลัวนะครับช่วงนี้เท่านั้นช่วงนี้เท่านั้นที่คุณต้องใส่ใจผู้ใหญ่เพศหญิงเป็นพิเศษ ท่านสามารถให้ทั้งคุณและโทษได้อืมลองดูนะครับคุณกองที่สองประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไป โอเคครับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณณช่วงเวลานี้ผมตัดสินใจใช้ไพ่ห้าใบสำหรับหัวข้อนี้คุณได้ไพ่อืมเจ็ดไม้เท้า The Lovers ราชาดาบ อืมเก้าดาบไม่ต้องกลัวดาบ Tower ไม่ต้องกลัว Tower เขามาเตือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเตือนอ่า ถ้าเรารู้ก่อนเราก็มีเวลาแก้ไขมีเวลาป้องกันไม่ต้องกลัวครับผมนะ หน้าไพ่ในความหมายที่ไม่ค่อยดีนั้นมาเตือนเราก็อย่าไปทำเท่านั้นเองนะเราก็ระมัดระวังเท่านั้นเองความหมายกองที่สามนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าอยากเตือนคุณว่า ให้ระวังการแข่งแย่งแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความรักเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องเชิงชู้สาวเรื่องอะไรที่หมิ่นเหม่เรื่องกามารมณ์อะไรแบบเนี้ยเออ ระวังให้ดีนะช่วงนี้คุณจะหลงเสน่ห์คนง่ายหรือจะมีคนมาหลงเสน่ห์คุณแล้วก็จะเกิดการต่อสู้แย่งชิงบางทีอาจจะเกิดการความสัมพันธ์ซ้อนหรืออาจจะตกไปเป็นมือที่สามของใครโดยไม่คาดคิดและจะได้เจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอืมถ้าคุณมีปัญหากับใครตอนนี้คุณจะเหนื่อยมากเพราะคู่กรณีของคุณจะแข็งแกร่งมากนะอาจจะให้โทษคุณได้ทำให้ชีวิตคุณลำบากได้ ถ้าคุณปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจไม่ระวังคุณจะเครียดมากในสถานการณ์ช่วงนี้นะย้ำว่าช่วงนี้ไม่ใช่ตลอดชีวิตนะพลังงานไพ่จะครอบคลุมโดยปกติหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนไม่เกินไปกว่านี้เว้นแต่พลังงานคุณจะเปลี่ยนจากการกระทำหรือพลังงานแวดล้อมบุคคลแวดล้อมสถานการณ์เปลี่ยน Tower ย้ำชัดว่า อย่าทำอะไรผิดศีลธรรมเด็ดขาด อย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรม อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความผิด แม้จะเทาๆก็อย่าไปทำนะ เออ อย่าเล่นการพนัน อย่าไปผิดลูกผิดเมียใคร อย่าไปเป็นมือที่สามใคร อย่าไปตกหลุมรักคนมีเจ้าของอะไรประมาณนี้แบบว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะห้ามทำเด็ดขาด เพราะว่าคือเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องไม่ควร แต่คุณกองที่สามสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนคุณเป็นพิเศษว่า ถ้าคุณยังดื้อทำคุณยังดื้อทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร คุณยังดื้อในความหลงทั้งหลายนะ ชีวิตคุณจะเจออุปสรรค ชีวิตคุณจะต้องเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งทำให้คุณลำบากได้ และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนี่ ถึงบอกไงว่าไม่ต้องกลัวไพ่นะ ไม่ต้องกลัวไพ่ ไม่ต้องกลัวดาบ ไม่ต้องกลัว Tower สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรไพ่ออกมาเตือนแล้ว เมื่อเมื่อเขามาเตือนแล้วเรารู้ล่วงหน้าแล้ว เราก็อย่าทำแค่นี้เองครับ เออ ง่ายๆ ดูดวงเพื่อให้เป็นคนเหนือดวงนะ ไม่ใช่บ้าจี้ไปตามดวง เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูดวงแล้วเราจะเป็นคนเหนือดวง หน้าไพ่ออกมาเตือนพลังงานออกมาเตือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือน เรารู้แล้วอะไรไม่ดีเราก็อย่าทำเราก็หลีกเลี่ยงซะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนว่า อย่าทำสิ่งที่ไม่ดี อย่าทำสิ่งที่ผิด เราก็ไม่ทำชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ คุณกองที่สามสบายใจได้ ไม่ต้องกลัวหน้าไพ่ไม่ต้องกลัวพลังงานทั้งหลายแหล่นี้ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาเตือนคุณว่า ขอให้คุณทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง อย่าหลงระเริงไปในทางที่ผิด แล้วชีวิตคุณจะปลอดภัยครับ โอเคนะครับ ทบทวนวันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีนะครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะครับนะ คำทำนายไหนถูกอกถูกใจก็เอาไปใช้ ประยุกต์ใช้ดำเนินชีวิตได้คำทำนายไหนรู้สึกไม่ถูกใจไม่สบายใจก็อย่าวิตกกังวลอย่าเอาไปงมงายนะครับนะ เพราะทุกอย่างเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าเป็นการเตือนให้รู้อย่างที่ผมบอกนะ อะไรดีน้อมรับไว้ อะไรไม่ดีก็อย่าไปทำอ่ารู้ล่วงหน้าแล้ว ก็เป็นการป้องกันระวังตัวอย่าประมาท เราต้องเป็นคนเหนือดวงครับ รู้ดวงแล้วก็เป็นคนเหนือดวง คุณเลือกได้นะ ประมาณนี้ขอให้โชคดีทุกท่านมีความสุขทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมอย่าลืม subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ